แล้วก็กลับมาได้ศอก
พูดถึงน้องหน่อยวันนี้น้องก็
น้องเขาแข็งแรงครับ วันนี้มาสู้จริงๆครับผมยอมรับหัวใจน้องจริงๆครับ
ผลออกมาหลายคนก็มีคำถามก็รู้สึกไงบ้างให้พูดให้สบายใจคนดูแฟนมวย
ครับผม ครับผมก็ มันหลายมุมมองนะครับ ก็ตามทางเสี่ยโบ๊ทก็พูดไว้ว่ามีโอกาสได้แก้มือครับผมก็ยินดีครับผม
โดยรวมเป็นไปตามแผนที่เราวางไหมฮะที่เราคาดไว้
ครับ ไปตามแผนครับเพราะว่าผมยังไม่เร่งครับ ครับผมพอดีได้จังหวะ ศอกด้วยก็เลยได้ชกสบายหน่อยครับ
อยากมีแก้ตาแก้ตัวก็ได้เสมอครับคิดว่าไงครับ
ได้ ครับผม
คราวหน้าคิดว่าต้องเพิ่มเติมอะไรกับการแก้ตาแก้ตัวครับ
ผมรับก็ต้อง ระบบหายใจให้ดีกว่านี้ครับ
พูดถึงแฟนมวยหน่อยวันนี้โมโหมหาศาลเลย
ครับก็ ตกใจเลยครับเพราะไม่เห็น
วันนี้สามเอชกเป็นไงบ้าง
แฟนมวยเข้ามาดูมากเลยครับเพราะว่านานแล้วครับไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ครับ ครับดีใจครับที่เป็นส่วนหนึ่งในของวันนี้ครับ
พูดถึงชัยชนะวันนี้หน่อยดีใจขนาดไหนดีใจอย่างไร
ดีใจครับดีใจสุดๆครับคือเป็นไฟที่ เหมือนว่าพิสูจน์ตัวเองแล้วก็พิสูจน์เขาเรียกว่าพิสูจน์อายุมวยพิสูจน์สังขารพิสูจน์หลายๆอย่างครับ ครับ ครับผม
อาการครับอาการไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอที่พี่เคยเป็นอยู่ตอนนี้หายหมดแล้วใช่ไหม
ถามว่าตัวน้อยเองโดนศอกลงไปเนี่ย ต้องยอมรับว่าเขาลุกเร็วโดนไหมโดนศอกแน่นอนแต่โดนไหมโดนแต่ลุกเร็วก็ไม่ควรจะแบบคือกรรมการจะตกใจอ่ะตกใจแล้วก็นับ มันก็เลยมีคำครหาอันนี้เกิดขึ้นมาซึ่งไม่สบายใจ
มันอาจจะเสี้ยววินาทีกรรมการจะตัดสินใจเลย
เขาตกใจเขา
เสี้ยววินาที
จะแบบตกใจที่แบบจังหวะพอดี
แต่โดยส่วนตัวของเสี่ยก็คือมองว่ามัน
ครับ จริงๆไม่ควรนับ
ไม่น่านับเลย
ผมว่ามันลุกเร็วอ่ะคือแบบปุ๊บเขาเด้งมาเลย ถ้าแบบเขามีอาการเมาอยู่อย่างเงี้ยน่านับถูกไหมครับ
ครับ
ซึ่งเรามองด้วยความเป็นกลางเราไม่ได้มองเข้าข้างมวยเราหรือมวยเขามองเข้าข้างวงการมวยใครนะครับเรามองด้วยความเป็นกลาง ซึ่งถ้ามันไม่มีลูกนับปัญหาเนี้ยมันก็จะแบบจบสวยกับวันนี้ใช่ไหม
ไม่ว่าใครจะชนะแต่คิดว่ามันน่าจะสวยวันนี้
ใช่ มันก็จบสวยแต่ว่าพอมันมีอย่างนี้มันก็แบบมีความไม่สบายใจเกิดขึ้นซึ่งผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับรายการมวยของผมนะครับก็เอาเป็นว่าคิดแล้วว่าตั้งใจว่าให้โอกาสทองน้อยแก้มืออีกทีหนึ่ง
คือมันต้องมี rematch แน่นอน
rematch แน่นอน
rematch แน่นอน
เพราะว่ามันคาใจอยู่แล้วนะครับมี
ครับ
rematch แน่นอนป้องกันแชมป์ด้วยให้สามเอป้องกันแชมป์นะครับ
อันนี้แม้ว่ามวยของเสี่ยเองจะชนะอันนี้พูดถึงในฐานะหัวหน้าคณะนะแต่เสี่ยก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่แฟร์ทางความรู้สึกของใครหลายๆคน
ครับ คือมันไม่ได้อาจจะเป็นแฟนแต่อาจจะเป็นเพราะจังหวะจะไปโทษกรรมการซะทีเดียวก็ไม่ได้เพราะคงไม่มีเจตนาหรอกที่จะมาช่วย 3A เพราะจังหวะนั้น 3A จะโดนน็อกอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าจังหวะนั้นอาจจะเป็นจังหวะที่ 3A สับศอกโดยที่กรรมการก็ไม่ได้ตั้งตัว แล้วก็ทองน้อยก็ลงไปเลยอย่างเงี้ยนะครับก็ด้วยความแบบ reaction ด้วยความอาจจะตกใจอาจจะแบบอุ้ยสะดุ้งแล้วก็นับเลยอย่างเงี้ยปฏิกิริยามันคือปฏิกิริยานะครับก็ เอาเป็นว่าคู่นี้เพื่อความสบายใจเพื่อให้โอกาสกับธงน้อย ให้โอกาสธงน้อยแก้มือ rematch แล้วก็ป้องกันแชมป์ True4U นะครับ อีกไฟต์หนึ่ง
ครับผมถามนิดนึงครับเสี่ยวางแผนสำหรับตัว3A เนี่ย
ครับ
สักกี่ไฟต์ครับ
ผมวางแผนเอาไว้ก็เขาตั้งใจว่า3ไฟต์สุดท้าย
สามไฟต์
วันนี้นับหนึ่งแล้วนะครับ ก็เหลือ
rematch ก็อีกไฟต์หนึ่งก็เป็นสอง
นับสองแล้วก็อาจจะให้ปลายปีก็เดี๋ยวลองหาคู่ดู
ครับ
ว่าจะเป็นใครนะครับ แต่ว่าต้องกลับมาซ้อมให้มันเข้าที่เข้าทางกว่านี้
ครับ
วันนี้ยังไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับเสี่ยมากครับ